กบนอกกะลาครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรอบแล้ว น่าจะได้แล้ว ใส่ว่า มันอยู่แถวนี้โอ้นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว อ่า
ไปครับ
นี่ ปูใหญ่ปูใหญ่ กบนอกกะลา เป็นไงบ้างครับ Power Buy <laughs> วันนี้เจ้าหน้าที่ Power Buy ของเราลงทุ่งนานะครับเพื่อตรวจสอบ ปูนา ก่อนที่จะถึง Power Buy นะครับว่ามีอะไรบ้าง ดังนั้นอย่า อย่ากินกำไรชาวนามากนะครับ เพราะว่า กว่าจะได้เงินไปซื้อคอมเป็นละตัวเนี่ย คุณกัญจนาก็อย่าลงโปรแกรมราคาสูงมากนะครับ เพราะว่าชาวนาเรานอกต้องเก็บเงินซื้อปุ๋ยไปเสียค่าลงโปรแกรมให้คุณนานะครับ เข้าใจนะครับ อ่าสุดยอดสุดยอด โอ้วันนี้ถือว่าได้ประมาณยี่สิบตัวแล้ว